กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่เราค้างประเด็นเรื่องที่มีความพยายามจะยื่นร่างแก้ไขนั่นก็คือเรื่องที่มาของสวนะคะ ทำไมเขาถึงต้องการจะให้เป็นการเลือกตั้งสวทั้งหมดคะอาจารย์ทำไมเขาไม่เอาสวสรรหาแล้วคะ
ครับ ครับอันนี้เราอาจจะ เท้าความกันหน่อยก็ได้นะครับว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วหลักการเรื่องของระบบรัฐสภานะฮะ
อือฮึ
อย่างของเราซึ่ง เป็น <coughs> ระบบสองสภาเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีวุฒิสภาหรือสภาสูงกับสภาล่างสภาผู้แทนราษฎรนะฮะโดยหลักการเราก็มีความเชื่อว่า เหตุที่มีสองสภาเนี่ยต้องการให้สภาสองสภานั้นช่วยกันกลั่นกรองหรือตรวจสอบกฎหมายให้ถี่ถ้วนนะฮะ
ค่ะ อือฮึ อืม
สภาที่เป็นสภาสสเราก็ที่ผ่านๆมาในประวัติศาสตร์เนี่ยก็เป็นสภาเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นสภาสูงเนี่ยก็มีหลายอย่างบางที
อืม
ในยุคที่ทหารเป็นรัฐบาลซึ่งค่อนข้างมองว่าเป็นเผด็จการก็อาจจะมาจากการแต่งตั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่งตั้งอือฮึ
หรือ ก็เป็นเรื่องที่แบบตรงนั้นน่ะซึ่งคนก็ไปมองว่าทหารจะตั้งคนของตัว
ค่ะสืบทอดอำนาจอะไรอย่างนี้ไหม
เพื่อเข้าไปเป็นขับสืบทอดอำนาจหรือเข้าไปถ่วงดุลกับสภาล่างซึ่งมาจากการเลือกตั้งเวลาโหวตทีไรเดี๋ยวรัฐบาลก็ชนะอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับนั่นคือในอดีตขอเท้าความนิดหนึ่งนี่ต่อมาพัฒนาการมันก็เกิดเปลี่ยนไปนะฮะทำนองที่ว่ามันก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าที่จริงรูปแบบนี้ทั่วโลกนี้มันมีหลายแบบมากเลยนะฮะมีทั้งแบบเลือกตั้ง คัดสรรสรรหาอะไรต่างๆอย่างอังกฤษเองสภาขุนนางก็ยังเป็นการลักษณะสืบตำแหน่ง
อืม
ใช่ไหมครับไม่ใช่เป็นเลือกตั้งนะฮะ ทีนี้อีกความคิดหนึ่งเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยหัวใจของการเป็นประชาธิปไตยคือการที่ประชาชนเป็นผู้ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นผู้เลือกตั้งนะฮะซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้เกิดความคิดสืบต่อเนื่องไปเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อจะให้เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เลือกให้หมดเลย
อืม
นี่แหละแปลว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังหลงประเด็นกันอยู่ในตรงนี้นะครับก็คือชูความเป็นประชาธิปไตยภายใต้ความหมายว่า คือวัฒนธรรมการเมืองแบบประชาธิปไตยเขาเน้นที่การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนนะฮะก็เลยคิดว่าการเลือกตั้งคือการมีส่วนร่วม
อืม อืม
นะฮะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าอ้าวไหนๆก็ไหนๆขอให้เป็นประชาธิปไตยเต็มร้อยเลยก็แล้วกันกลับมาเลือกตั้งทั้งหมดนะครับทีนี้เราก็ต้องมาพิสูจน์ตรวจสอบกันนะครับว่าเป็นยังไงล่ะที่ผลรัฐธรรมนูญฉบับที่เพิ่งผ่านไปซึ่งให้มีสวสองประเภทใช่ไหมครับเลือกตั้งด้วยแล้วก็คัดสรรด้วยเนี่ย
ค่ะ
พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับปรากฏว่าโดยเปรียบเทียบเนี่ยสวที่มาจากคัดสรรจากการคัดสรรเนี่ยกลับมีผลงานเข้าตากรรมการมากกว่าสวประเภท
เลือกตั้ง
เลือกตั้งโดยซ้ำไป
เพราะว่าสวเนี่ยควรจะต้องเป็นคนที่มีหลากหลายคือหลากหลายความรู้หลากหลายสาขาอาชีพเพื่อจะได้มาเป็นที่ปรึกษาให้กับสสอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับฮะ
มันก็เลยเป็นที่มาของการจะต้องมีสวในแบบสรรหา
ครับครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นผลจากการที่ว่าผลจากการเลือกตั้งเนี่ยคนได้รับเลือกที่ได้มาเนี่ย
อือฮึ มันก็อิงฐานเสียงพรรคการเมืองใช่ไหมคะ
เอกสารของพรรคการเมืองด้วยแล้วการก็ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของการเป็นตัวแทนของกลุ่มสาขาอาชีพอย่างที่คุณกุณาพูดถึงใช่ไหมครับตรงนี้มันหายไป
ค่ะ อืม
แล้วแนวโน้มทั่วไปก็คือกลายเป็น กลุ่มเดียวพวกเดียวกันกับนักการเมืองอย่างที่เราเรียกว่าเป็นแบบโครนี่นะหรือเป็น
ค่ะ
family politics คือการเมืองแบบครอบครัว
อือฮึ
เลือกสามีได้ภรรยาเลือกภรรยาได้บุตรอะไรใช่ไหมแล้วก็ซื้อควบใช่ไหมที่เขาเรียกว่าซื้อควบคือซื้อทีเดียวเลยแล้วก็ได้เบ็ดเสร็จไปเลยนะฮะอยากจะซื้ออีกอย่างหนึ่งแต่แถมอีกอย่างไปด้วยอะไรเงี้ยนะฮะไม่ได้ต้องการอยากได้
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นที่มาของการที่ทำให้การเมืองของเราเนี่ยกลายเป็นการเมืองที่ตกอยู่ภายใต้การยึดกลุ่ม
อืม
ของกลุ่มพวกนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งบางทีเราอาจจะต้องมองในแง่ร้ายสุดๆไปเลย
อือฮึ
นะฮะว่ามันกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะมีผู้มีอิทธิพลอยู่ในท้องถิ่น
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่มีบารมีกับชาวบ้าน
อืม
แล้วก็กลุ่มเสียงชาวบ้านได้นะครับที่เราเรียกว่าเจ้าพ่อท้องถิ่น ขณะเดียวกันปัจจุบันนี้มันได้พัฒนาไปสู่การมีเจ้าพ่อระดับชาติ ขึ้นมา ไปเป็นเจ้าพ่อคุมเจ้าพ่อท้องถิ่นอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
อือฮึ
ก็คือว่าถ้าการเมืองมันเป็นเนื้อเดียวกัน ถูกอยู่ภายใต้กรอบของการเลือกตั้งเหมือนกันซึ่งโครงสร้างเหมือนเป็นประชาธิปไตยแต่เนื้อหากลับกลายเป็นว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีการใช้ระบบหัวคะแนนมีการใช้บารมี ใช้อำนาจรัฐอะไรทุกอย่างครบวงจร สิ่งที่ตามมาคืออะไร ก็คือประชาธิปไตยแบบที่เรียกว่าเป็นเผด็จการ
อืม
เนี่ยคำสองคำนี้มันฟังแล้วมันขัดกัน
ค่ะ
มากๆเลยใช่ไหมครับแต่มันกลับมาอยู่คู่กัน คือโครงสร้างรูปแบบเป็นประชาธิปไตยเนื้อหาเป็นเผด็จการ
อืม แค่รูปแบบเท่านั้นเอง
แค่รูปแบบที่เป็น
อืมถ้าอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายมาตราที่เขาพยายามจะแก้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการสรรหาบุคคลที่จะเข้าไปสู่องค์กรอิสระ
ฮะ
กกตปปชหรืออะไรเอ่ยแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะอาศัยโมเดลเดียวกันกับการจะให้เลือกสวถูกไหมคะอาจารย์
ครับใช่ ครับใช่ก็คือต่อไปถ้าคนที่เป็นสวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดและสามารถ
ก็คุมได
คุมส่วนใหญ่ได้
้อ่าฮะ
จะต้องการใคร
อ่า
ชี้นิ้วสั่ง
เพราะว่ามันจะนำไปสู่มาตราต่อไปที่เขาบอกว่าต่อไปจะคัดสรรคนในองค์กรอิสระจะต้องให้
ใช่
วุฒิสภาเป็นคนเลือก
ใช่ถูกต้องมันเป็นเรื่องที่มันก็เรียกมันโยงใยกันใช่ไหมครับที่มันสำคัญที่เราเห็นว่ามันสำคัญมันไม่สำคัญในตัวของมันเองเฉยๆแต่มันไปมีความหมายต่ออย่างอื่นอีกต้องเยอะแยะโดยเฉพาะยิ่งที่มาของคณะกรรมการอิสระทั้งหลายซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าโดยหลักการของประชาธิปไตยยุคใหม่เนี่ยใช่ไหมครับเน้นการตรวจสอบถ่วงดุล
อืม ค่ะ
เน้นการที่จะมีองค์กรอิสระเข้ามาทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
อืม
ติดตามต่างๆแล้วถ้าองค์กรเหล่านี้ ไม่มีความเป็นอิสระ
อืม
หรือเล่นพรรคเล่นพวกใช่ไหมครับแล้วเราจะไปฝากความหวังไว้ตรงไหน เนี่ยคือปัญหาฮะเพราะว่าหัวใจของประชาธิปไตยอีกข้อหนึ่งก็คือว่าที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
อืม
check and balance คือตรวจสอบและถ่วงดุล
ค่ะ
สำคัญที่สุดประชาธิปไตยขาดการตรวจสอบและถ่วงดุลไม่ได้
อืม อืม
รูปแบบเป็นเรื่องความน่าสนใจก็จริงแต่เนื้อหาต่างหากที่เป็นตัวชี้ขาด
ค่ะ
ให้มีการเลือกตั้งไปเถอะแต่ถ้าเราไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เป็นกระบวนการที่ยุติธรรมมีความเป็นประชาธิปไตยมันกลับไปทำลายประชาธิปไตยเสียเอง
อืม นี่ก็ไม่ต้องมีสวสิคะถ้าเกิดถ้าจะต้องเลือกทั้งสสและยังต้องมาเลือกสวอีก
ครับใช่
ไม่ต้องมีสวดีกว่าไหม
ครับมันก็ไม่มีมันไม่ได้ไปตอบโจทย์
<laughs> ถ้ามีไปมันจะยิ่งทำให้อำนาจรัฐแข็งแกร่งมากขึ้น
นะฮะ ใช่
จนกระทั่งระบบตรวจสอบ อ่อนแอหมดเลย
ใช่ครับนี่แหละคือเป็นปัญหาขณะปัจจุบันนี้นะฮะขนาดว่า ได้รับสสคัดสรรมาจำนวนหนึ่งเพื่อมาถ่วงดุลก็ยังถ่วงไม่ไหวเลยฮะ
ค่ะ อือฮึ
<laughs> เพราะสสเลือกตั้ง
เยอะกว่า
มีเยอะกว่านะ
ส่วนมาตราต่อไปที่เขาจะแก้ก็คือ ดิฉันอยากให้ไปมาตรา237ก่อนนะคะอาจารย์
ครับ
ทำไมทุรนทุรายกันจังเลยคะมาตราที่
เอ่อ
จริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่ว่าทำผิดปุ๊บยุบพรรคปั๊บ
ครับ
แต่ว่าจะต้องเป็นตัวกรรมการบริหารพรรคหรือหัวหน้าพรรคเนี่ย
ครับ ครับ
ไปรู้เห็นพฤติกรรมของคนที่กระทำผิดการเลือกตั้งถูกไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่ไอ้สองครั้งที่โดนยุบมาเนี่ยไอ้บ้านเลขที่111บ้านเลขที่109เนี่ย
ฮะ ฮะ
มันคือตัวกรรมการบริหารพรรคที่ไปทำผิดซะเองถูกไหมคะอาจารย์
ครับครับครับถ้าจะตอบคำถามว่าทำไมต้องทุรนทุราย
ใช่ค่ะ
มากนักเนี่ยนะฮะก็ต้องทุรนทุรายเพราะว่าผลมันออกมาตั้ง
ยังไม่แน่ใจว่ามันจะโกงหรือไม่โกงตัวเองยังไม่แน่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือว่าที่ผ่านมาตั้งกี่ครั้งแล้วฮะถูกยุบไป
ค่ะ สองครั้งใหญ่ๆ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็น ตาสีตาสาหรืออะไร
ครับ
ก็เป็นตัวกรรมการบริหารพรรคนั่นแหละที่ไปทำถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับมันขึ้นอยู่กับอย่างนี้ฮะขึ้นอยู่กับว่าที่ถามบอกว่าก็โดนยุบไปตั้งกี่พรรคแล้วล่ะกี่ครั้งแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดอย่างนี้ปั๊บมันก็มองได้สองแง่
ค่ะ
โดนไปตั้งกี่ครั้งแล้วล่ะเพราะฉะนั้นต้องป้องกันไม่ให้เกิดอีก
<laughs>
<laughs> หรือ
ไอ้นี่ก็ outside in อีกเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ครับใช่โดนไปตั้งกี่ครั้งแล้ว เราต้องป้องกันอย่าทำอย่างนั้นอีก
อย่าให้มันมายุบเราได้อีกใช่ไหมคะ
อย่าให้ยุบได้อีกก็หมายความว่าต้องอย่าทำพฤติกรรมที่ไม่ดีอย่างนั้น
อันนี้คือคิดแบบคนปกติทั่วไปเขาคิด
คิดแบบ คนที่ควรจะคิดที่ควรจะคิดใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็คิดว่า
ค่ะ
นะในเมื่อมันเป็นตัวเหตุที่ทำให้เราต้องยุบ
ค่ะ
เราก็ต้องไปแก้กฎหมายนั้นซะ
อ่า
แทนที่จะมาแก้ในสิ่งที่เป็นพฤติกรรมที่บกพร่องเพราะอะไรเพราะว่าก็อย่างว่าหัวใจของประชาธิปไตยก็ต้องให้เป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
พฤติกรรม อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ได้คนที่ประชาชนเขาเลือกอย่าง บริสุทธิ์ใจอะไรก็ว่าไป
อือฮะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามันไม่มีกฎหมายตัวนี้มาช่วยปล่อยให้เป็นการเลือกตั้งแบบปกติถามว่าเคยจับใครได้บ้าง
อืม
ใช่ไหมฮะในทางปฏิบัตินะ
ค่ะ
มันมีสารพัดทุกรูปแบบอะฮะเพราะฉะนั้นนี่ขนาดใช้มาตรการที่เรียกว่า
ค่ะ
อะไรอะแบบคอขาดบาดตาย
ค่ะ
นะฮะมีผล
ใช้ยาแรง
ครับยาแรงก็ยังไม่ได้ก็ได้ผลไปแต่ว่าได้ผลแล้วคนที่ถูกทำก็คนถูกกระทำก็เลยรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวก็จะต้องทุรนทุรายอย่างที่ว่านะฮะ
อืมเพราะว่าเขาถึงเขาจะเปลี่ยนชื่อ
ครับ
เปลี่ยนชื่อมายังไงก็ตาม3 ครั้งเนี่ย
อ่า
ถ้าพฤติกรรมมันเหมือนเดิมทุกครั้ง
เหมือนเดิมฮะ
มันจะเปลี่ยนกี่ครั้งมันยังไงก็โดนยุบถูกไหมอาจารย์
ครับใช่ใช่ครับใช่ ชื่อนั้นสำคัญสำคัญชะไหน
ค่ะ
มันสำคัญที่พฤติกรรมมากกว่า
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
มันก็เท่ากับว่าเป็นการแสดงเจตนาที่ชัดเจนว่า คนเหล่านี้ ถ้าสมมติมีโอกาสโกงได้โกง
เออ
คนคิดอย่างนี้ได้ไหมคะ
คือมันส่อครับมันส่อเลยว่าขนาดที่ว่าอย่างนี้เนี่ย กฎหมายมีอย่างนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังกฎหมายปกติเลยไม่ค่อยกลัวเพราะว่ามันไม่ถึงขนาดอะไรถึงเป็นถึงตายขนาดนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ถึงเห็นเลยว่ายังไงไงต้องแก้ให้ได้มาตรานี้
อือฮึ อือฮึ อืม
มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาตั้งสองครั้งสามคราแล้วจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีก
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วแต่ว่าสิ่งที่มาอธิบายคืออะไรก็บอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตย
ยุบพรรคไม่เป็นประชาธิปไตย
ยุบพรรคไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าพรรคการเมืองกว่าจะตั้งมาจะอะไรต่างๆเป็นตัวแทนของประชาชนแต่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าพรรคการเมืองไทยตั้งกันมาอย่างไง
อือฮึ ค่ะ อืมนายทุนเยอะสยามกลัวอะไรใช่ไหมคะ
ครับฮะ
อืมเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองเขาก็อ้างว่าเขามาจากประชาชนนะเขามาจากการเลือกตั้ง
ครับ ฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีแค่9 คนเอง
ฮะ
จะมายุบ พรรคที่คนเนี่ยสนับสนุนเป็นล้านๆคนได้ยังไง
ฮะ ฮะนั่นแหละก็คือสิ่งที่พยายามจะมาอธิบายใช่ไหมฮะเอาจริงเราก็ไม่อยากจะโจมตีนะว่าที่มาของพรรคการเมืองให้ไปจด ชื่อสมาชิกอะไรมาอะไรต่างๆนานาเนี่ยความจริงเรื่องนี้ว่าไปเราก็อาจจะต้องโทษ
ค่ะ
ประเทศเราโดยรวมด้วยนะฮะถ้าเทียบกันเรายังไม่พัฒนาไปถึงประเทศที่เขาพัฒนากันมากๆแล้ว
อือฮึ ค่ะ
อย่างต่างประเทศเขาเนี่ย คนที่เข้ามาเป็นสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยต้องเสียเงินอุดหนุนพรรคด้วย
อือฮึ
นะฮะเพื่อสนับสนุนกิจการของพรรคนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของความตื่นตัวทางการเมืองของเรานี่เงินก็ไม่ต้องเสียค่าสมาชิกหรือเสียอาจจะถูกหรืออะไรก็ตามนะฮะ
อือฮึ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรคือมีสิทธิ์เรียกเงินจากพรรคด้วย
อือฮึ
ตอนไปให้ไปลงคะแนน
อืม
<laughs> อันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงว่าความที่เรายังไม่เติบโตในความเป็นประชาธิปไตยในความสำนึกของประชาชนเลยตกเป็นเหยื่อของนักการเมืองโดยง่ายก็คือเอาเงินมาล่อใช่ไหมครับเอาเงินเอาเหยื่อมาล่อ
อือฮึ
อันนี้ง่ายมากเลยถามว่ามีใครเขาในโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีใช่ไหมฮะใครก็จะเอาอะไรมาให้เราฟรีๆเขาก็ต้องถอนทุนคืน
ค่ะ
เนี่ยคือปัญหา
อืม
ครับ
มันเป็นกลไกที่เป็นยาแรงแต่ว่า มันให้คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียไปแก้กฎหมายตรงนี้ซะเองอะอาจารย์มองยังไงคะ
ครับอันนี้ก็ ทางฝ่ายผู้แก้ก็อาจจะบอกว่าอ๋อเปล่าไม่ได้แก้เองนะอันนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ของสสใช่ไหมครับสส
เอาสวเขาไปยื่น
สสเขาสวเข้าไปยื่น
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ <laughs> เห็นกันอยู่แต่ว่าแต่ยื่นข้างเดียวยังพอทนใช่ไหมอันนี้มันยื่นสลับกัน
แต่ มัน ค่ะ เนาะใช่ไหมเพราะว่า
อ่าอ่า อ่า
คุณสมบัติสวก็ให้สสไปยื่นส่วนคุณ
ครับใช่ ฮะ
ยุบพรรคของสสสวก็ไปยื่นให้เข้าข่ายการสมรู้ร่วมคิดไหมคะอาจารย์
ฮะ ครับนี่แหละ ครับน่าก็น่าจะควรจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเพราะว่าได้สมประโยชน์ทั้งคู่ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าผลัดกันทำแบ่งงานกันทำ
อืม อืม อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัว นะ
เขาคิดว่าเราไม่รู้เหรอคะอาจารย์
รู้ก็ไม่สนใจ <laughs> เพราะว่าเขาได้ประโยชน์คือเขาต้องการแค่นั้นฮะ การนี่คือปัญหาฮะความสำนึกในทางการเมืองความสำนึกต่อความรับผิดชอบ
อืม
เขาเรียกอะไรรู้ดีรู้ชั่วใช่ไหมครับบางคนก็ใช้คำว่าฝ่ายดีฝ่ายต่ำหรือฝ่ายดีฝ่ายต่ำทีนี้
ค่ะ อืม
ผมค่อนข้างจะยึดติดอยู่กับเรื่องการเมืองว่ามันมี3ขานะฮะ
อืม
ว่าการเมืองเป็นเรื่องของอำนาจการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์การเมืองเป็นเรื่องของอุดมการณ์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องพวกที่มาเล่นการเมืองเนี่ย
อืม
เพื่อได้อยากได้อำนาจ
ค่ะ
ถามว่าเอาอำนาจไปทำอะไรตอนหาเสียงก็บอกว่าได้อำนาจเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะไปส่งเสริมอุดมการณ์ให้ประชาชนอยู่ดีกินดีอะไรต่างๆนานานะฮะอันนี้เป็นราคาคุยแต่ข้อจริงที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือเอาอำนาจไปแสวงหาประโยชน์
อืม
นั่นคือของจริงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะวัดกันได้ยังไงว่านักการเมืองดีหรือไม่ดีเราควรเลือกหรือไม่ควรเลือกก็ดูตรงนี้ฮะพฤติกรรมก็คือว่าดูช่องว่างหรือช่องว่างระหว่างคำพูดกับการกระทำระหว่างอำนาจที่ตัวเองมีและที่ได้ใช้ไปว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์หรือเพื่อไปผลักดันอุดมการณ์เพื่อสังคม
อืม
อันนี้โดยทฤษฎี
เพราะว่าเจอแรกๆเนี่ยก็เหมือนจะมีอุดมการณ์นะคะจะมันเหมือนสลับกันนะเหมือนจะมีอุดมการณ์แต่พอได้อำนาจไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันไปเอาผลประโยชน์กอบโกยเข้ามา
<laughs> ครับครับใช่ อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าใช่ค่ะใช่
แล้วยิ่งถ้าเกิดสมมติว่าการที่ให้สสเนี่ย แก้ไขกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
มันมีข้อไหนที่ประชาชนได้ประโยชน์บ้างไหมคะอาจารย์
หมายถึงที่เขาเตรียมแก้เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พยายามดู
<laughs> อาจารย์ลองช่วยดิฉันดูหน่อยดิดิฉันจะพยายามหาเอ๊ะมันข้อไหนบ้างที่ประชาชนได้ผลประโยชน์บ้าง
สมมติว่าเดี๋ยวอาจจะเป็นอีกมาตราที่ถัดไปก็ได้มาตราที่190ใช่ไหมครับ
ค่ะ พูดถึงมาตรา190กัน
190ที่บอกใช่ไหมครับ ถ้าพยายามจะจินตนาการนะครับว่าเขาจะพูดยังไงให้ประชาชนบอกเนี่ยนะมาตรานี้ถ้าเกิดแก้แล้วเนี่ยใช่ไหมครับโดยที่ว่าสิ่งที่รัฐบาลจะไปทำสัญญาอะไรกับต่างชาติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องอะไรนะ ที่
เอาเข้าสภา
จะต้องมาเอาเข้าสภานะครับรัฐบาลจะได้ตัดสินใจไปได้โดยรวดเร็วนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มัวแต่ชักช้าอยู่เดี๋ยวจะฝ่ายค้านมาดึงมาท้วงมาติงทำให้ทำอะไรได้ล่าช้าก็เลยไม่สามารถไปตกลงอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชน
ค่ะ
ได้ รวดเร็ว
อือฮึ
คือแทนที่เป็นประโยชน์กับถูกดึงขาไว้นะฮะแทนที่ไปคุยอะไรกันให้รู้เรื่องจะได้มีการตกลงทำมาค้าขายอะไรกันทำธุรกิจทำอะไรกันเดี๋ยวประชาชนจะได้มีงานทำเดี๋ยวประชาชนจะได้ลืมตาอ้าปากได้
อือฮึ อือฮึ
ผมว่าผมเดานะเดาว่ารัฐบาลอาจจะเอาตรงเนี้ยมาหลอกล่ออะไรหรือเปล่านะฮะว่าเนี่ยถ้ามาตรานี้ผ่านนะโอเคแต่สิ่งที่เราพอจะ
ค่ะ อือฮึ
จินตนาการต่อได้นะฮะหรือพอจะคิดต่อได้เนี่ยมันกลับกันนะฮะกลับกันในความหมายที่ว่า
อือฮึ ค่ะ
หลายสิ่งที่รัฐบาลมีแนวโน้มจะไปทำธุรกิจ ข้ามชาติธุรกิจภูมิภาคอะไรก็ตามทีเนี่ย
อือฮึ
มันส่อไปในทางที่ไปตอบโจทย์ของตัว ผลประโยชน์ของรัฐบาล
อืม
เป็นหลัก สิ่งที่ประชาชนอาจจะได้นะครับจากการมีงานทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ดูมันออกไปทางเป็นผลพลอยได้ซะมากกว่า
อือฮึ
นะคือรัฐบาลต้องการความสะดวกใจความรวดเร็ว
ค่ะ
ที่จะไปตกลงทำสัญญาอะไรกันต่างซึ่งมีแนวโน้มจะมี hidden agenda คือวาระซ่อนเร้น
อืม
ที่มีผลประโยชน์และจะได้รับผลตอบแทนอันนั้นไป
อืม
โดยสะดวกได้โดยที่ไม่ต้องมา เยินเยอะล่าช้าในการตกลงต้องมารอให้สภารับผิดชอบ
อืม
เห็นชอบอะไรต่างๆนานาเนี่ยฮะ หลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่รัฐบาลพูดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วรัฐบาลพยายามเอาขนมหวานมาล่อก่อนใช่ไหมครับพยายามพูดว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเรารู้เท่าทัน
อือฮึ
นะฮะเราตามข้อมูลข่าวสารเราดูสิ่งที่เขาซ่อนปมซ่อนเงื่อนอยู่เนี่ย มันน่าจะให้ตอบคำถามเราได้ฮะเรื่องนี้ครับ
อือฮึ เพราะว่าถ้าเห็นจากตัวพฤติกรรมของนายกรัฐมนตรีที่
ฮะ
เวลาไปไหนเนี่ยดูการไปเยือนต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
มักจะเห็นคุณทักษิณเนี่ยไม่ไปก่อนก็ตามไปทีหลังทุกทีอ่ะ
ครับครับ
คนก็เลยพูดถึง
ฮะ
นึกถึงอ่ะว่าเอ๊ะมันจะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า
ฮะ ครับใช่เพราะฉะนั้นหลายเรื่องเนี่ยมันก็ต้องเป็นถูกต้องตั้งข้อสงสัยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณกันติมาได้วนเวียนเกี่ยวข้องอยู่กับหลายประเด็นหลายเรื่องเนี่ยก็จะได้ทราบสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วยกอย่างเช่นกรณีปัญหาเรื่องปัญหา3-4จังหวัดภาคใต้
อืม ค่ะ
ก็ทำให้คนก็ต้องตั้งข้อสงสัยเป็นธรรมดาใช่ไหมครับเอ๊ะจะไปตกลงกับเขาเนี่ยเรื่องกระบวนการแบ่งแยกดินแดนเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่าไปคุยกับมาเลมีข้อตกลงอะไรติดปลายนวมมาไหมเรื่องก๊าซเรื่องอะไรอะไรทำนองนี้นะฮะเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
มันคือสิ่งที่ทำให้สมมุติว่านะรัฐบาลอาจจะมีความจริงใจนะฮะมีความตั้งใจจริงก็ตามทีเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดทำอย่างไม่โปร่งใส นะฮะตรวจสอบได้อย่างที่ว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรานี้ได้กำหนดไว้เนี่ย
อือฮึ
คนก็มีสิทธิ์คิดว่าแสดงว่าต้องการหมกซ่อนอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าโปร่งใสทำไมจะต้องกลัว
อืม อืม
ทำไมจะต้องมาแก้กฎหมายนี้ทำไม
อืม
กระบวนการอาจจะล่าช้าไปบ้างอาจจะไม่ทันใจแต่ตามวิถีทางระบอบประชาธิปไตยนี่คือความถี่ถ้วน ตรวจสอบเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวหรือพรรคพวก
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเคยพูดเอาไว้ในมาตรา 190 ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องการจะให้รัฐบาลจะว่าสมัยไหนก็ได้ชุดไหนก็ได้เนี่ยเอาไปใช้ต่อรองเพื่อเป็นผลประโยชน์
ครับ
กับต่างประเทศอย่างเช่นการไปเจรจาถ้าเกิดจะมีผล ในความผูกพันของดินแดนก็ดีหรือว่าทางด้านเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าข้อไหนที่ดูแล้วเนี่ยเอ๊ะมันจะทำให้เราเสียประโยชน์เนี่ย
ครับ
เราสามารถอ้างกับเขาได้ว่าอ้าวเดี๋ยวจะขอเอาเรื่องนี้เข้ามาสู่ที่ประชุมรัฐสภาก่อนที่ประชุมสภาก่อน
ครับ
บ้านเราทำไมไม่เห็นมีพฤติกรรมของ รัฐบาลที่ทำแบบนี้บ้างเลยคะอาจารย์
ครับ ที่จริงหลายเรื่องในอดีตก็เคยมีสิ่งที่ทำให้เราได้คิดนะฮะว่าบางครั้งถ้าเราทำอะไรที่ผลีผลามมากเกินไป
อือฮึ ค่ะ
เร็วเกินไปอาจจะคิดไม่รอบคอบไม่ถี่ถ้วนอาจจะทำให้เราต้องเสียประโยชน์ของประชาชนบางกลุ่มบางพวก
อือฮึ
ซึ่งนี้ก็ถือเป็นความไม่ยุติธรรมนะยกตัวอย่างเช่น
อืม
สมัยคุณทักษิณเองเนี่ยรู้สึกจะไปตกลง เขตค้าเสรีกับออสเตรเลียอะไรเงี้ยนะครับใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องโทรคมนาคมเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเสียหายคือเกษตรกร
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คือพวกทำฟาร์มโคนม ใช่ไหมครับถ้าปล่อยให้เข้ามาเสรีมันก็จะทำให้มันกระทบกับสิ่งเหล่านี้อะไรทำนองนี้นะฮะแต่ถ้าถี่ถ้วนรัฐสภาดูอย่างรอบคอบรอบด้านก็จะต้องมากันมาดูประเด็นอะไรกันให้ครบถ้วนมันถึงจะเป็นความยุติธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
เพราะหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ นะฮะก็แน่นอนก็ต้องฝ่ายบริหารตุลาการด้วยเนี่ย มีหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของคนทุกภาคส่วนเพื่อมาปกป้องของคนประโยชน์คนส่วนใหญ่ของประเทศ
ค่ะ
ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือเวทีให้คนที่เป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่หลากหลายนั้นมาต่อรองผลประโยชน์กัน
อืม
ในระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยเราเรียกว่าประชาธิปไตยเสรีนิยมโดยกลุ่มผลประโยชน์
อืม
ความหมายคืออะไรคือให้ประชาชนรวมกลุ่มกันนะฮะตามสาขาอาชีพต่างๆเพื่อจะได้มาเป็นเวทีในการต่อรองกันแล้วใช้ กฎกติกามารยาทที่สังคมมีร่วมกันเนี่ยเป็นตัวประสานผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นการผูกขาดอยู่ในมือของคน จุกกลุ่มน้อยเชื่อเหรอฮะว่าเขาจะคิดถึงประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
อืม
เมื่ออำนาจอยู่ในคนส่วนน้อยแนวโน้มมันก็ต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนกลุ่มน้อยนั้นครับ
ค่ะ ที่คนกลุ่มน้อยที่มีอำนาจนั้น
ครับ ใช่
อืมคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมมาตรา190ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ยังไม่มีกฎหมายลูกเลยใช่ไหมคะอาจารย์กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่า
ครับ
มีการเสนอไปว่าอ้าวถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะดูว่าเอ๊ะอันไหนคุณจะต้องเอาเข้าสภาอันไหนไม่ต้องเอาเข้าสภา
ฮะ ฮะ
คุณไม่ต้องแก้กฎหมายแม่ดีกว่าไหมคุณไปออกกฎหมายลูกดีกว่าไหม
ครับอย่างที่มีคนมา พูดกันถึงนะฮะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอกฎหมายอันนี้ออกมาปั๊บเนี่ยสิ่งรัฐบาลเล่นเกมคืออะไร
ค่ะ
ต่อไปนี้ มีเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรส่งเข้าหมดเลย
ส่งมันเข้าสภาหมดเลย
<laughs> ใช่ไหมครับจึงต้องทำให้เกิดบอกว่านี่ไงเห็นไหมล่ะ
อ่าจงใจ
เนี่ยทุกเรื่องทุกเรื่องมันต้องอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องแก้กฎหมายนี้จะได้ไม่เอาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเข้ามา
อืม อืมเขา
ซึ่งความจริงมันไม่จำเป็นอยู่แล้ว
ก็ไปอ้างไงค่ะอาจารย์ว่าเนี่ยเห็นไหมทำข้อตกลงกับต่างชาติไม่ได้เลย
ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็ต้องเอามาเปิดเผย
ครับ
บางอันมันเป็นชั้นความลับจะมาเปิดเผยได้ยังไง
ครับ ครับฮะสมมุตินะฮะสมมติว่าเกิดรัฐบาลเนี่ยคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วอยากมีความคล่องตัวจริงๆนะฮะแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติแต่ถ้ารัฐบาลนั้น
ค่ะ
ไม่มีพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างที่เราเห็นอยู่
<laughs>
ผมว่าสภาอาจจะเชื่อ
ค่ะ
แต่นี่พฤติกรรมมันไม่ใช่แต่ความจริงถึงแม้ไม่มีพฤติกรรมก็ตามนะครับหลักการของระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่เห็นควรอยู่แล้ว
อืม
หลักการต้องเป็นหลักการที่รอบคอบรัดกุมถี่ถ้วน แล้วก็คิดเผื่อไว้ระยะยาวอย่าปล่อยให้มันมีช่องโหว่ช่องว่างมันอาจจะเกิดการกระทำอะไรซึ่งไม่ชอบมาพากลขึ้นมาได้อยู่เสมอ
อืม
กฎหมายต้องพยายามตีกรอบให้ในพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่แล้วครับยิ่งถ้ามีพฤติกรรมส่ออยู่แล้วยิ่งไม่มีใครไว้ใจ
อืม ค่ะ
แต่ที่มันมีปัญหาคืออะไรรัฐบาลมีเสียงข้างมาก
อืม
เนี่ยครับคือปัญหาเพราะฉะนั้นรัฐบาลสามารถจะผลักดันเรื่องเหล่านี้ออกไปได้เพราะว่าสามารถชนะเสียงข้างมากในสภา
อืม
นี่คือปัญหาของประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้น ระบอบประชาธิปไตยที่ยึดหลักเสียงข้างมาก มีคุณ แต่ก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันในเรื่องนี้ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะเสียงข้างมากลากไปแล้วจะทำยังไงเพราะฉะนั้นบางทีเขาถึงพูดว่าสิทธิของเสียงข้างน้อยนะครับก็คือว่าให้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ในทางปฏิบัติมันก็ค่อนข้างจะยากเพราะว่าในเมื่อเสียงข้างมากเขาไม่ฟัง
ใช่ค่ะ
ขอโยงไปหาทฤษฎีในทางการเมืองนิดหนึ่งนะครับฟังดู คือเป็นของชองชาร์ครุสโซเขาพูดถึงเรื่องของเขาใช้คำนี้ฮะคำว่า majority tyranny
ค่ะ
แปลว่าทรราชข้างมาก นะ
อืม
อะไรก็ตามเป็นเสียงข้างมากแต่ถ้าเป็นเสียงข้างมากที่ไม่ใช่ประโยชน์ข้างมาก
ค่ะ
อันนั้นนะเป็นทรราชข้างมาก
อืม
หมายความว่าเป็นเสียงข้างมากที่ไปเพื่อประโยชน์ของคนส่วนน้อย
ค่ะ
อันนั้นนะเป็นทรราช
อืม
ไม่ใช่ประชาธิปไตย
เพราะว่าจำนวนเสียงเป็นจำนวนที่บอกความต้องการแต่ไม่ได้ระบุถึงความถูกต้อง
ครับ ใช่ครับ
กำลังจะถามอาจารย์พอดีเลยค่ะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ฮะ
ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเนี่ยเพิ่งจะมีมติเลือกองค์คณะ
ครับ
ศาลฎีกาเพื่อที่จะ
ฮะ
ตัดพิจารณาคดีของนพดลปัทมะ
ครับ
สมัยที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ไป
ฮะ
ลงนามในเอกสารที่เอื้อประโยชน์ให้กัมพูชานั้นขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียว
ครับ
เข้าข่ายผิดมาตรา 190 นะคะตามความผิดมาตรา
ครับครับ
157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะคะ
ฮะ ฮะ
มันจะเอื้อประโยชน์
อ๋อ
ในคดีนี้ไหมอาจารย์
อ๋อเอ๊ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าลักษณะอย่างนี้มันจะมีผลย้อนหลังไหมฮะในกรณี
ถ้ากฎหมายเป็นคุณจะย้อนหลังไหมคะ
เป็นคุณนะเข้าใจว่ามันไม่รู้ว่าจะเข้าข้อเป็นคุณครับใช่
<laughs> เห็นไหมทำให้เรากลัวไปหมดเลยว่าแก้กฎหมายช่วยพวกตัวเองใช่ไหมเพราะว่าเกิดในสมัยที่
ใช่ ใช่ ฮะ
คุณสมัครก็คือรัฐบาลพรรคพลังประชาชนนั่นแหละ
ครับ ครับใช่อันเนี้ยมันจะข้อเข้าเป็นคุณหรือเปล่าเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยน่าคิดน่าคิดเหมือนกัน
อืมอืม ใช่ค่ะเพราะว่า
ครับ
<coughs> ปปชเนี่ยฟ้องแล้วศาลฎีกามีการประชุมเลือกองค์คณะแล้วแล้วก็
อ๋อ
26 เมษายนค่ะอาจารย์
อ๋อ
จะมีคำสั่งออกมาจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าจะรับเรื่องของนพดลเอาไว้
อ๋อ อ๋อ
พิจารณาหรือเปล่า
อ๋อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้าใจว่าคงมีผลหลังจากเรื่องตกลงกันเรื่องภาษาไปเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยค่ะอาจารย์เราดูกันมา4มาตราใหญ่ๆ4ข้อใหญ่ๆเนี่ยนะคะ
<laughs>
ประชาชนได้ประโยชน์ตรงไหนบ้าง
เออที่จริงเนี่ย สิ่งที่ ทำให้เราเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราไปอะไรอะเหมือนกับว่ามองรัฐบาลด้วยจะบอกว่าลบไปหมดอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับบางคนอาจจะพูดว่าอย่างนั้นนะฮะเอ๊ะจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ดีไปหมดมันไม่ถูกไปหมดนะฮะสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราคงไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาแบบเลื่อนลอยนะฮะหรือไม่ได้คิดอะไรแบบที่เข้าอะไรนะคือประเภทคอยจะจับผิด
ค่ะ ค่ะ คิดไปเอง
คิดไปเองได้จะไปจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ว่างมากนักเลยไงไม่มีอะไรจะทำ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของหลักการมันเรื่องของหลักวิชา
ค่ะ
และสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่มาเรียนรู้กันหรือว่าปฏิบัติกันมาแค่ปี2ปี
อืม
มันเป็นเรื่องตลอดชีวิตของคนข้ามชาติไม่ใช่ข้ามชาติข้าม generation นะฮะข้าม
ค่ะ ยุคสมัย
ยุคสมัยต่อเนื่องกันมาเลย สิ่งเหล่านี้กว่าที่มันเป็นหลักการที่เรายึดถือกันอยู่ปัจจุบันนี้มันผ่านการพิสูจน์มาด้วยกาลเวลาอันยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นมันเขาถึงยึดถือกันเป็นหลักวิชานะฮะเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเนี่ยมันมีทฤษฎีของมันมันมีหลักของมันนะฮะมันมีสิ่งที่จะต้องยึดถือโอเคบางคนอาจจะบอกว่าประชาธิปไตยกินไม่ได้ล่าช้านะฮะกว่าจะรู้ผลออกมาไม่ทันการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้อง fast track คือ
อืม
ทางด่วนสมมติอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็อันตรายไปอีกแบบหนึ่งโอเคเราอาจจะพูดว่าประชาธิปไตยทำให้ช้าแต่ว่าถี่ถ้วน เราก็จะต้องพยายามมาเพิ่มประสิทธิภาพให้มันดูดีขึ้นนะฮะแต่ไม่ใช่ด้วยการที่ไปเปลี่ยนกฎเกณฑ์ซึ่งเป็นการทำลายประชาธิปไตย แล้วตรงนั้นเนี่ยมันไปส่อไปสู่ของความล่อแหลมของการฉ้อฉลหรือการทุจริตโดยง่าย นั่นคือสิ่งที่ทำไมนักวิชาการหรือใครต่อใครออกมาโวยวายจะว่าโวยวายก็ได้หรือว่าออกมาท้วงติงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอะไรอยู่ตลอดเวลา ถ้าคนที่มีอำนาจหรือมีผลประโยชน์เนี่ย ควรจะฉุกใจได้คิดบ้างนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องอาจจะบอกว่าถ้าฉันยึดกุมอำนาจไปได้หมด ฉันก็จะอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยสังคมไม่ได้แปลว่ามันจะ อะไรเดินไปในทางดีอยู่ตลอดเวลานะฮะถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยถ้าจะพูดว่าสังคมล่มสลายนะฮะมันก็ต้องไปถึงจุดจนกระทั่งที่ว่าประเทศชาติไปไม่รอด คือเศรษฐกิจพังพาบไปเลยเมื่อนั้นแหละรัฐบาลจึงจะสามารถพ้นจากอำนาจไปได้ เราก็ไม่อยากเห็นประเทศเราก้าวไปถึงจุดนั้นนะคือเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นไซเคิลฮะมันจะเป็นคลื่นมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเราถึงอยากให้ทำอะไรโดยความรอบคอบถี่ถ้วนและทำอย่างยั่งยืน อย่าสุ่มเสี่ยง
อืม
สุ่มเสี่ยงมากเกินไปโอกาสพลาดเยอะแน่นอนอยู่แล้วถามว่าพลาดแล้วใครได้ใครเสีย
ประเทศชาติอืม
คนส่วนใหญ่ก็จะเสียใช่ไหมครับแต่ที่ประชาชนไม่รู้เท่าทัน อันนี้ก็อาจจะต้องพูดยกประโยชน์ให้นักวิชาการหรือผู้รู้ส่วนหนึ่งไว้ด้วยนะครับว่าคนเหล่านี้มีประสบการณ์มีการเรียนรู้เรียนศึกษาอดีตมาเอาอดีตมาเป็นครูเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาพูดอะไรกันพูดเขาเรียกอะไรเป็นเสียงตกร่องใช่ไหมครับเพราะว่าต้องการย้ำหลักการหลักวิชาที่ถูกต้องและอยากเห็นนักการเมืองนั้นตระหนักและเข้าใจ ไม่อยากให้ผลประโยชน์บังตานะครับจนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยอะไรก็ได้
อืม
ขอให้ฉันได้ประโยชน์ก็แล้วกันบางคนก็ถึงพูดเป็นเรื่องเก่าแล้วนะฮะที่บอกว่าคนจะเป็นวีรบุรุษ ใช่ไหมครับต้องมีความเสียสละ อันนี้ก็เป็นเรื่อง คำหอมซึ่งยากที่จะไปเรียกหา
ดูถ้าจะยากนะอาจารย์เนาะใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ
ครับ